อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ยังเชิงสเปอร์แมนยูจ่อเสนอ แปดสิบ ล้านปอนด์สู่ขอแฮร์รี่เคน แมนยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งแรกทาบทามแฮร์รี่เคนกองหน้าจากสเปอร์มาร่วมทัพภายใต้เม็ดเงิน แปดสิบ ล้านปอนด์ตามรายงานข่าวจาก The Mirror แมนยูไนเต็ด แสดงความต้องการคว้าแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมในซีซั่นหน้าล่าสุดสื่อเจ้าดังระบุว่าบอร์ดบริหารสโมสรอนุมัติแผนของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์แล้วโดยติดต่อขอซื้อดาวยิงทีมชาติอังกฤษจากไก่เดือยทองหนแรกด้วยการเสนอเงินจำนวนดังกล่าวพร้อมกับหวังว่าจะเซ็นสัญญากับดาวยิงวัย ยี่สิบเก้า ก่อนจบซีซั่นนี้ด้วย ขณะเดียวกันผีแดงมองว่าเดนิเอล เลวีประธานสเปอร์จะพร้อมเจรจากับพวกเขาหากว่าไก่เดือยทองมีแววจะพลาดคว้าอันดับสี่ในตารางลีกเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าอันจะทำให้เคนกระหายย้ายทีมมากขึ้นอีกภายใต้ค่าตัวที่ต่ำกว่าร้อยล้านปอนด์อย่างที่ต้นสังกัดของเขาต้องการ แถมสโมสรแห่งกรุงลอนดอนก็ไม่มีเหตุผลที่จะรั้งตัวแฮร์รี่เคนเอาไว้ได้อีกต่อไป ปัจจุบันแฮร์รี่เคนมีสัญญากับสโมสรถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์แต่เขาไม่คิดเจรจาต่อสัญญาใหม่แม้จะเป็นที่หมายปองของทั้งบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนาแต่เชื่อว่าแมนยูมีโอกาสได้ตัวเขามากที่สุดเนื่องจากแฮร์รี่เคนไม่คิดย้ายไปหากินในต่างแดนต้องการทำลายสถิติดาวซัลโวสูงสุดในพรีเมียร์ลีกของอลันเชียเลอร์ ที่สำคัญก่อนหน้านี้เคนเคยขอร้องย้ายทีมมาแล้วหลังได้รับความสนใจจากแมนซิตี้เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แต่เลวี่บอกปัดข้อเสนอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์จากแมนซิตี้ก่อนจะกล่อมดาวยิงคนเก่งให้สวมชุดตาไก่ต่อไปได้สำเร็จ แต่กระนั้นเลวี่ยังหวังว่าจะรั้งแฮร์รี่เคนให้อยู่กับสโมสรต่อไปได้ด้วยการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่แทนอันโตนิโอคอนเต้ที่โดนปลดไปแล้วให้ถูกใจกองหน้ารายนี้ แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกำลังสนใจคว้าตัวกอนซาโล รามอสกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของเบนฟิก้า ผีแดงกำลังอยู่ในตลาดเพื่อหากองหน้ารายใหม่ วาเวคฮอสน่าจะถูกส่งกลับเบอร์สลีย์หลังจบฤดูกาลนี้ รามอสที่เป็นคนแรกที่ทำแฮตทริกในฟุตบอลโลกที่กาตาร์กลายเป็นเป้าหมายเสริมทัพเบอร์ต้นๆของแมนยู โดยรายงานจากเดอะเรคคอร์ดสื่อแดนฝอยทองระบุผีแดงต้องการจะเซ็นสัญญากับกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปี รามอสทำไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูจาก สามสิบหก นัดรวมทุกรายการให้เบนฟิก้าฤดูกาลนี้แต่เป็นที่เข้าใจว่าเขารู้สึกผิดหวังที่บอร์ดบริหารยังไม่ยอมมอบรางวัลให้กับเขาด้วยสัญญาใหม่ที่รับการปรับปรุง รายงานระบุว่ารุยคอสตาประธานสโมสรเบนฟิก้าสัญญาว่าจะขึ้นค่าเหนื่อยให้กับกองหน้ารายนี้ซึ่งก็ยังไม่เกิดขึ้นจริง รามอสเหลือสัญญาอีก สาม ปีและจะหมดลงในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบหก เขารู้สึกหงุดหงิดกับสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้นเรื่อยๆหากเขาตัดสินใจย้ายออกจากลิสบอนในซัมเมอร์นี้สโมสรที่สนใจน่าจะต้องยอมจ่ายค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยห้าจุดหก ล้านปอนด์เลยทีเดียว แมนยูเดินเกมด่วน อเล็กซ์ อีโวบี้กองกลางเอเวอร์ตันออกโรงยืนยัน วิกเตอร์โอซิเมนกระหายย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกจริง และติดต่อสอบถามพูดคุยกับเขาแล้ว แมนยูตกเป็นข่าวกับดาวยิงนาโปลี เนื่องจากอเริกเทนฮาก กุนซือผีแดงมีแผนจะเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าในซัมเมอร์นี้ แต่ยังอยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะทุ่มเงินคว้าหัวหอกทีมชาติไนจีเรีย หรือแฮร์รี่เคนดาวซัลโวทีมชาติอังกฤษของสเปอร์ กระนั้นก็ดีโอซิเมนให้สัมภาษณ์กับเดลันติกเมื่อไม่นานมานี้ว่า ฝันที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งเหมือนเป็นการการันตีว่าผีแดงมีโอกาสได้เขาไปเสริมทัพ กระทั่งล่าสุดอีโวบี้ซึ่งเคยเป็นขุนพลอาร์เซนอลมาก่อนออกโรงยืนยันว่าเพื่อนร่วมชาติหวังจะได้ย้ายมาเล่นในลีกเมืองผู้ดีจริง เนื่องจากติดต่อสอบถามมาหาเขาแล้ว เขาติดต่อมาหาผมเขาถามทุกเรื่อง ผมมั่นใจว่าเขาน่าจะมีความมุ่งมั่นที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ระเบิดฟอร์มได้อย่างน่าสนใจ โดยยิงไปแล้ว ยี่สิบห้า ลูก พานาโปลีจ่อคว้าแชมป์เซเรียอาพร้อมพาต้นสังกัดเข้ารอบ แปด ทีมศึกแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จอีกด้วย แต่กระนั้นก็ดีด้วยเหตุที่หัวหอกวัย ยี่สิบสี่ มีสัญญาในถิ่นดิเอโก อาร์มันโด มาราโดน่าจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นาโปลีจึงไม่จำเป็นจะต้องรีบขายเขา หากหวังจะขายเจ้าของเสื้อหมายเลขเก้า พวกเขาก็สามารถเรียกค่าตัวแพงสุดๆได้ อาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ดได้รับแรงหนุนอย่างมากในการไล่ล่าดูซานวาลาโฮวิชกองหน้ายูเว่ในซัมเมอร์นี้ ซันสปอร์ตรายงานเมื่อเดือนที่แล้วว่าเอริกเทนฮากมองแฮร์รี่เคนเป็นเป้าหมายเสริมทัพเบอร์หนึ่งในซัมเมอร์นี้ โดยเขาเหลือสัญญาอีกไม่ถึง สิบแปด เดือน และแมนยูหวังจะใช้ประโยชน์จากเรื่องดังกล่าว อย่างไรก็ตามงานนี้คงไม่ง่ายสำหรับพวกเขา เนื่องจากเดนเนลเลวีประธานสโมสรไก่เดือยทอง ได้ชื่อว่าเป็นนักเจรจาที่แข็งแกร่ง นั่นทำให้เทนฮากเผื่อใจไปให้วลาโฮวิชเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆเช่นกัน